อ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องเอฟซีทางช่อง เอา ขณะนี้แม่ครัวกำลังเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องเนาะ กำลังเกี่ยวข้าว รถมาแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้รถเกี่ยวสองคันพร้อมกัน ข้าวก็ล้มล้ม น้ำก็ยังมีอยู่ รถกำลังเกี่ยวข้าว ท่งนี่ข้าวเหนียวพี่น้อง ท่งนี่ข้าวเหนียว นี่ค่ะพี่น้อง น้ำก็ยังเป็นน้ำอยู่ รถเกี่ยวกำลังเกี่ยวข้าว มาเด้อ มาตากข้าวซอยแม่ครัวเด้อ ผู้ใดสิตากข้าวซอยแม่ครัว นี่ค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้อง กำลังเกี่ยวข้าว ผู้ใดสิมาตากข้าวซอยแม่ครัวมาเด้อมื้อนี้ เกี่ยวไปแต่ละท่งเนาะ เดี๋ยวถ้ามีอีกท่ง ไปท่งทางหนองหอยพุ้นกะสิ มื้อนี้สิเกี่ยวท่งทางบ้านก่อน เนี่ยค่ะพี่น้อง นี่ กำลังเกี่ยวข้าวกันเด้อพี่น้อง กำลังเกี่ยวข้าวอยู่หน้าแม่ครัว ข้าวก็ล้มล้ม นี่ค่ะ เอาค่ะพี่น้อง ตอนนี้ข้าวเกี่ยวแล้วแล้ว กำลังสิเท ค่ะพี่น้อง โอ้ ปล่อยไหลรวยๆ มาเลยตัวนี้ ข้าวกำลังเทเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะ เอา ตากเบิดบ่ เอามาเด้อ มาตากข้าวซอยแม่ครัว ค่ะพี่น้อง กำลังสิซะข้าวอยู่ อ่ะ หลายคนซอยกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ รถเกี่ยวสองคันเด้อพี่น้องเด้อ รถเกี่ยวสองคันมื้อนี้ กำลังตากข้าวอยู่ลานบ้านแม่ครัวเด้อ ข้าวแม่ครัว อ่ะ เห็นบ่พี่น้อง เอาว่าสิบ่ กำลังตากข้าวซอยกันพี่น้อง ค่ะ เบิดไป เบิดอันนี้แก้อาม นี่ค่ะ พี่น้อง กำลังเทข้าวตากข้าวอยู่เนาะค่ะ พี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้แม่ครัวสิพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของผู้ใด เอารอการติดตามตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ กำลังเดี๋ยวแม่ครัวตากข้าวก่อนเด้อ มันหลุดหลายตัวพ่อว่างหั่น
หลายแล้วแม่
หลุดหลายอาจารย์พร้อม เพราะว่ามันเป็นเลขจังไดบุนี่ เป็นเลขพี่เลขน้องมา มันเลยหลุดหลาย
มันเลยออกข้างหน้าเนาะ
แม่น
มันบ่ออกข้างหน้าโดนเข้าแล้ว 3 4 5
แม่น เซียนบ้านดุง ลูกไปเกี่ยวข้าวขึ้นมาปะนี้ <coughs> ก็เลยโทรหาพ่อกันหน้าวะ
ครับ
เอาว่าพ่อ
เอาเลขล่างก่อนนะแม่
ล่าง
เลขล่างนี่วิ่ง 6 กับ 7 แม่
วิ่งล่าง 6 กับ 7 โอเค
ครับ
<coughs> จับคู่เลยค่ะ
หน่อยได้แม่ ตัวประกอบกัน 8 กับ 1 ว่ะเนี่ย
ตัวติด 8 กับ 1
ครับ
โอเค <coughs> จับคู่
ก็ 68
มีจับคู่อยู่แม่นบ่
มีอยู่ มีอยู่สี่คู่แล้วแม่
68
61
61
มาก็ 78
78
71
กลับตัวบ่นี่พ่อ
อันจะกลับก็กลับแม่ เพราะว่าคือว่าเฮาก็เฮ็ดมาจังซี่เนาะ
อ๋อ มันเป็นหลักสิบหลักหน่วยมาแล้วแม่นบ่
ครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ชุดล่างของเซียนบ้านดุง อ่ะ บนพ่อ เอาพ่อ มีตัวเน้นบ่นี่พ่อ สี่คู่นี่
มัก 10 มัก 61 แล้วแม่ เลขงวดนี่
61 ติ
กับ 68 นี่ล่ะ
61 กับ 68 อ๋อ ได้การเลย <coughs> มีบนนำบ่พ่อนี่
นี่แม่
<coughs> อ่ะ ว่ามาเลยค่ะ
หลัก 10 บน แต่ว่าสี่ตัวนี่แม่
10 บน
0 2 4 6
0 2 4 6
ครับ
คือบ่เคยมีหลัก 10 ฮอดสี่ตัว สูตรใหม่บ่นี่
เออ สูตรนี้มันเข้าไปแม่ มันเข้า มันเฮ็ดมาเบิ่งมันถืกซุงวดเลย ถ้าเฮาสิตัดมันถืกบ่เท่านั้นล่ะ สี่ตัวเนี่ย
เออ เออ เออ
บางหันก็ได้เก้านี่แม่
<coughs> อ่ะ จับคู่
จับคู่
มีจับคู่บ่
0 06
06
05
05
09
09
มาแล้วก็สองมาเลย 26
26
25
25
29
29
ไปหลักสี่ก็ 46
46
45
45
49
49
จับแค่เก้าคู่นี่ล่ะแม่
โอเค มีเน้นหนักตัวใดบาดนี่
บ่หนัก ลองเบิ่งแม่ ลองเบิ่งงวดนี่ <laughs>
อ๋อ บ่มีตัวหนักตัวเบา อ๋อ แสดงว่าเลขหลัก 10 นี่ เดินมาหลายงวดแล้วแม่นบ่
ครับ แม่สิเอาเลขอัน ดับบนนำบ่ งวดบางหันมันเข้า มันบ่เข้าหลัก 10 เท่านั้นล่ะเนาะ
มันบ่น่าลงทุน 8 มันหลุดดิละว่าหั่น
เออ มันหลุดเลยล่ะ
เออ
บ่เอามันบ่งวดนี่
<coughs> เอาไว้ถ้าเบิ่ง
ก็ดับตัวเก่าหั่นละ มันมาหลัก 10 ได้อยู่ แต่ว่าหลักหน่วยมาได้กับหลักร้อย
ทุนบนเนาะ
ครับ บน
8 เลขบ่น่าลงทุนนี่คือ 8 อยู่เทิงๆ พี้เด้อพี่น้องเด้อ
แม่ อันเอาเลขนั้นมาบอกงวดนี้แม่
อันไหน
เลขวิ่งล่างไหมแม่ เลขสามตัวมา มันเข้ามาสู่งวดคือกันเนี่ย บ่ลืมบอกแม่เลข
วิ่งล่างสามตัวบ่
เออ วิ่ง มันบ่จับคู่เท่านั้น มันคือจะเข้าลงแม่ แม่เลขนั่นไหม
มันเด่น มันเด่น
ครับ มันเด่นน่ะนะ
เอาเด่นล่าง
หนึ่ง งวดนี้ 180 แม่
180 เอาได้เลย
ครับ
เพราะว่าแม่ครัวเฮ็ดไว้เป็นคนละอันอยู่ อ่ะ โอเค <coughs> ขอบคุณ ขอบคุณเด้อ
ครับ ครับ
เอาให้โชคให้หมานเด้องวดนี้มีเงินค่าเกี่ยวข้าวเด้อ
ครับ ครับ
<laughs> โอเคค่ะ
งวดนี้ละ
ค่ะ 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 ค่ะ
ประมาณ
ค่ะ
งวดมันหมานก็สิหมานกันไหม
ค่ะ <laughs> แม่ครัวกับบ่หมานคือกันละ อ่ะ เซียนบ้านดุง วิ่งล่าง 6 กับ 7 ตัวติด 8 กับ 1 จับคู่มี 68 61 78 71 เน้นไปที่ 68 กับ 61 สำหรับล่างนะพี่น้องเด้อ เลขเด่นล่างอย่างเดียว 180 ตัวติด หาตัวติดได้ 180 นี่พี่น้อง <coughs> วิ่งบน 10 บน ว่ามันวิ่ง 10 บน 0146 จับคู่มี 06 05 09 26 25 29 46 45 49 เล่นแค่สามหลัก หลักที่สี่บ่เล่น เลขไม่น่าลงทุนคือ 8 ข้างเทิงเด้อพี่น้องเด้อ ลงทุนบน อ่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณากันเบิ่งสำหรับตัวเลขแนวทางของเซียนบ้านดุง ไปพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องเด้อ มักกะจัด บ่มักกะถัดไป ทุกอย่างก็เป็นแค่แนวทาง ให้ทุกท่านพิจารณาก่อนลงทุน ไม่มีใครเต็ม 100% สำหรับการคำนวณเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา พบพ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ แม่ครัวสวัสดีค่ะ